สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีค่ะ วันนี้กลับมาแบบเลิศๆเพราะว่าเราไม่ได้พามากินนานมาก
ค่ะคุณแม
ค่ะพี่มิ
่
คนคิดถึงมากวันนี้เรากลับมาแบบจึ้งแน่นอนเพราะว่าต้อนรับคุณผอแตงโมนะคะ
ค่ะ
ว้าย
วันเพราะดิฉันเนี่ยไม่ได้ไปขอนแก่น
ค่ะ
อ่า
ก็เลยพาคุณแตงโมเนี่ยมาเลี้ยง นี่คือร้าน Bangkok Wonderland
เลิศคุณแม่
พี่มิกเชื่อป่ะว่าเป็นการทานร้านแบบเนี้ยครั้งที่สองของการ
มาอยู่กรุงเทพเหรอ เป็นริมน้ำและเป็น
ใช่
อ๋อ
บุฟเฟ่
อ๋อก็ยังว่าเป็นเซอร์ไพรส์มาก
ที่นี่นะบรรยากาศนอกจากริมน้ำแล้วนะ ยังมีมุมถ่ายรูปที่เป็น Wonderland เมื่อกี้นี้ไปถ่ายรูปกับเมย่ามานะ เป็นมุมถ่ายรูปมีกระจกให้ถ่ายรูปเหมาะกับการจัดวันเกิดมาก
อืม
แต่ที่สำคัญนะ ถ้าใครชอบทานซีฟู้ดนะ เราไม่ต้องไปแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวหัวเหม็นกลุย เขาจะเอาซีฟู้ดมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะ
อ้าวไม่ได้ย่างเองเหรอคะ
No ย่างเอง
อ๋อโอเคค่ะโอเค
ไฮโซนะคุณแม่
ว้าว
พร้อมหรือยัง Are you lady girl
พร้อมค่ะพี่มิก
แล้ววันนี้แต่งตัวธีมทะเลมาในลุคของ
เอ๊ะ สาว swimming
swimming suit เหรอคุณแม่
ปลาดาวเขาให้มาน้อยจ้ะเขาให้มาสองตัวเอง
เจ๊หิวแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่ามา
อ่ะ
เริ่มเริ่ม
มันเป็นประจำเวลานี่ของหมู่ข้อย อาจจะดึกจักหน่อยก็ให้เข้าใจแน่เด้
วิวดีมาก
วา
เนี่ยพี่มอเขา
ย ระบบย่างใดๆ
พี่ฝ่าดูหน้าแอมมาก
คือเขาจัดแจงให้หมดแหละคุณแม่ขา
ไม่ใช่เฉพาะหน้าแอมของกุ้งนะคะหนูย่างพี่ได้ไหมตา
เออ
อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ย่างได้
ไม่แล้วมึงไปเดินออกมา นี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะมีเซตอย่างเงี้ยไปเสิร์ฟเราเลยเนี่ยเห็นปะ
อุ๊ยพี่มิกหน้าแอมมาก
กุ้งเผาอันนี้ปลาหมึกดูปลาหมึกเขาดีใหญ่มาก
คือ feel กินข้าวที่บ้านสักหลังป้าริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ โชว์คนดูหน่อย
สวัสดีค่ะ
อาโชว์คนดูหน่อย
ว้ายดูสิคะ
เนี่ยตัวใหญ่ๆเลย
ยั่วมาก
พร้อมเสิร์ฟนะคะพี่หมอ
พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนค่ะปูสดๆแบบนี้ดูสิคะพี่มิกค่ะ
เนี่ยเราก็มีกุ้งตรงนั้นด้วยนะ
อุ๊ยแล้วก็มีกุ้งสดด้วยนะคะสดๆอยู่ในตู้เลยค่ะพี่มิก
สดจริงป่ะอีโมมึงเอามือล้วงดิ
มันจะดีดฉันปะ ว้าย
นี่เลยค่ะคุณแม่ค่ะสดๆเลยค่ะสดๆเลยค่ะคุณแม่
เนี่ยนี่ก็เป็นของทอด
แป้งทอด
แตงโมเซเวอร์จะชอบดื่มไวน์ชนีจริงจะไม่ค่อยกินเหล้าแล้วพลาดไม่ได้เมื่อกี้เห็นอะไรรู้ไหม
อะไร
เป็นน้ำจิ้มมีซีฟู้ดมีน้ำจิ้มแจ่วมีอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากน้ำจิ้มแจ่วแบบยั่วๆเลยค่ะซีฟู้ดตักได้เลยไม่อั้น
ไปเถอะมึงเดินมามึงรู้ไหมเนี่ยว่าราคาเท่าไหร่ ให้ถ่าย
อุ้ยอย่าบอกสองสามพันปะ
ค่ะ
ไว้ขอบคุณมากวันเกิดวันนี้คุ้มค่าสุดๆ
มึงเห็นอาหารทะเลแล้วตอนแรกมึงรู้สึกไง
สองสามพันได้
อ่ะแค่ข้างนอกใช่ไหมเดี๋ยวดูข้างในอีกถ้ามึงคิดว่านี่แพงหมดนี่หกร้อยกว่าบาทอยากได้มึงชี้
ว้า
ชี้ชี้ชี้เอาเลยเลือก
ย
นี่ค่ะหอยหวานหนึ่ง
หอยแครงตัวโตมากหอยเชลล์หนึ่งว้ายมีปลาหมึกให้เลือกปูไข่ดองกุ้งดองแซลมอนดองโอ้ยน้ำลายสอ
มีไก่ทอดไหมคะลูกฝั่งนี้
หกร้อยกว่าบาทคือมันเกินไปปะ
แม่ไปดูนี่ดิโมโมเป็น
คุณแม่
feel แบบว่าไฮโซหรูหรามาเข้า
ก็ที่นี่เขาคือ Bangkok Wonderland ค่ะคุณแม่
เวอร์มาก มิกนี่ทุกอย่างเวอร์มากคือมันราคาถูก
วันเกิดปีนี้คุณแม่โอเคไหมคะ
คุ้มค่ามากมันจะเป็นพระเลยว่ะที่คนเอาอะไรมาถวายเยอะๆอ่ะ
ต้องตาม
นี่คือคู่ควรกับแตงโมแซ่บเวอร์สุดๆตำสักหนึ่งจานดีไหม
แต่เมลแต่เมลตามไหม
เออเฮอปูปลาร้าหนึ่งอะคุณแม่
ได้ค่ะพี่วาใส่กระเทียมไหมคะ
ไม่ใส่จ้ะ
แต่เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีนะคะ ชิมก่อนค่ะอาม
อืมอืมอร่อยมาก
ก็ยังไม่ละทิ้งความเป็น
ส้มตำ
ไปไหนก็ขอทำ
เปรี้ยวปากทำไมวะมึงก็ตามของมึงทุกวันกูไม่เข้าใจตรงไหนก็มีขนมจีนอีกเหรอ
อืม
สองตัวเจียว
แต่จริงๆจะบอกว่าคุ้มมากเลยนะยิ่งเรามากับเพื่อนเยอะๆนึกออกปะบอกเลยว่ามันจัดวันเกิดคุ้มมาก
ไม่ต้องไปเสียสามแสนสี่แสนเนาะ
อืม
ใช่
อุ้ย
อ่ะมึงเล่าสิว่ามึงจัดวันเกิดงานมึงหมดไปเท่าไหร่
ห้าแสน
ไปกินเลยป่ะห้าแสนอะ
ไม่มีอะไรมีแห่อย่างเดียวมันไปอยู่กับนางรำหมด
ปกติจัดวันเกิดเนี่ยทุกๆปีอ่ะเราจัดวันละกี่รอบ
ปีละสองรอบงานบุญหนึ่ง
แล้วก็งานอะไรงานหนึ่ง
งานแห่หนึ่ง
เออ
after วันยี่สิบรอบกับอีนารา
มึงเหยียบทำไมวะตรงนั้นอ่ะ
มันค่อยเข้าไงเจ๊
ไอ้คนมืออาชีพ
ชื่องานว่าอะไร
ว่าอะไร
Just for you อ่ะ
จัดฟออยู่ชนีจริง อืมนี่ค่ะส้มตำมา
น้ำยาป
ปูเวอร์มาก
ู หม้อนี่ปูเป็นตัวเป็นตัวเลยค่ะคุณแม่ค่ะนี่ค่ะ
กูว่าพวกมึงหิวจริงนะ
เวอร์มากเลยอ่ะ
กูยังไม่ได้ตักอะไรสักอันเลยเดี๋ยววันลูกชิ้นก็น่ากินมากเลยอ่ะดูดิ คือทุกอย่างน่ากินมากเลยนะเธอ
เจดู ขนมจีบร้อนๆก็มีนะคะลูกชิ้น
โซนเป็นคนเบาหวานชอบตัวนี้พี่โม
อันนี้ก็คือผลไม้
อ๋อ
บอกได้หมดเลย
อุ้ยเมียวุ้นน่ากินอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือปั่นสดให้แล้วก็บอก
รสมาก
รสมาก
ตอนเนี้ยพวกเราอ่ะอยากกินโน่นกินเนี่ยอีเนี่ยตามใจเราไม่ทันมากเลยกูอยากให้มึงดูนี่มากเลยน่ากินหมดเลยอ่ะเอ้ย
อุ๊ยเจฉันหิวอ่ะฉัน
กับข้าวน่ากินหมดเลยอันนี้เป็นหมึกน้ำดำนะคะมึงกับข้าวน่ากินมาก
ดู
อีโมน่ากินหมดเลยอ่ะ
เจดู ถูกต้องมากพี่มิกพี่โมขออีกหนึ่งได้ไหมกุ้งซอสมะขามมีตัวใหญ่มากดู
อืม
อ่ะ
น้ำเปล่าก่อน
ไม่น่ากินตลอดทางเลยอ่ะ
ขออนุญาตทางนี้แป๊บหนึ่งดูสิคะทอดให้สดๆเลย
หอยทอด
อุ้ยน่าแอมมาก
อันนี้เป็นซาซิมิอันนี้เป็นซูชินะคะ
อุ้ย พี่มิกน่าแอมมาก
เราสามารถ มีแบบว่า
แม่
ของกินหลากหลายนะคะอันนี้เป็น
พี่ฟานเลยขอดูสิ
น่ากินมากอิสเบอร์เลยค่ะพี่เบอร์เลย ป่าไปรอที่โต๊ะเดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟ
คือพอแต่ร้านยายอ่อนแต่ยามแสงไฟนีอ อน ต้องไปร้านยายออน
ว้า
ว้าวมากอีเจ๊
ว มันเยอะม
เป็นไงคุณแม่
สลักการจ้
ากมัน
คุ้มไหม
า
เยอะมาก
ล่ะหกร้อยกว่าบาทอ่ะ
ฉันรู้สึกว่าถ้าเราไปกินร้านมันหมื่นกว่าเลยนะเว้ย
ถูก
ถึง
หมื่นถึงสองหมื่นเลยนะเว้ย
คือไม่อยากให้พูดอะไรหรอปะ
เออ
มันยิ่งพูดมันยิ่งแบบกระทบร้านเรา
เออว่ะ
ขอขมวดเลยแล้วกันนะคะดูโปคุณแม่
คือร้านเราจานละสี่ร้อยโอเค
เมืองปูน่ากินมากแล้วชอบตรงที่อะไรรู้ปะ
ปูตัวใหญ่มาก
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาย่างให้นะ
มาอีกแล้ว ตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ๊ย
แล้วน้ำ
นี่ค่ะคุณแม่
น้ำจิ้มอ่ะคือเขามีน้ำจิ้มให้เราเลือกนะคะ
ดู เด้ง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 
ไอ้สาวแตกๆนี่
ซีฟู้ดน่ากินมากนี่ค่ะ
อืม
พี่มิกอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
ที่สามเนื้อเต่า
เคยได้กินหรือยังเนื้อเต่า
ยังไม่เคยเลยครั้งแรกในชีวิต
อาจจะยัง
หกร้อยกว่าบาทแต่เนื้อเต่าที่เราอยากกินเมื่อก่อนเนี่ยเราจ่ายเท่าไหร่
สองล้านกว่าบาท ในขอชิมเนื้อเต่าสิ
ฉ่ำเกินเจ๊
อร่อยมาก
ยังไงพี่สาวยังไง
หกร้อยคุ้มค่ากว่าอีกรู้อย่างงี้มาซื้อเนื้อเต่าที่นี่กินดีกว่า
อืม
ริมน้ำด้วยบรรยากาศบรรยากาศเจ๊เนาะ
ขนมจีนน้ำยาปู
ปูเน้นๆ
อืม
สามวันตั้งใจมัน
แซลมอนดองค่ะ
แต่มันดองถูกพี่หมด
อืมค่ะ
คือเหมือนหิวข้าวหรืออะไรมา
เราหิวไงเจ๊
มันหิวมันหิวมันคุ้มค่า อืม
อืม
อร่อย
ถ้าอย่างนี้ก็คุ้มแล้วนะโมโย
แล้วดูบรรยากาศดิพี่โมคุ้มค่าปะ
นั่งชมเรือ
เป็นเอเชียทีก็นั่นน่ะ
ไฮโซมาก
ตรงมีซาซิมิซูชิแบบเวอร์เลยเจ๊
คือครบจบ
ครบจบที่เดียวของวงของหวานเยอะมากพี่ฟ้าเห็นป้าเมื่อกี้อะ
รวมน้ำแล้วใช่ปะ
น้ำตรงน้ำ
รวมแล้ว
อุ๊ยหม้ออะไรมาอีกกับพี่มิก
มึงเยอะมากอะไรอะต้มยำใครสั่งอะ
ขออนุญาตสดนะถ้างั้นอะ
ให้เราพี่โมสดดิพี่โมสด
อ่ะเนื้อเต่าอร่อย
เป๊ะมากพี่มิกคุ้มค่ามากวันนี้รู้ได้ไงว่าชอบกินแบบนี้
เลิศมากพี่โมต้มยำทำอร่อยกว่าพี่โมทำอีก
<laughs>
ตาเล่นอร่อยจริงเจแซ่บเปรี้ยว
ถูกใจมาก
เนาะ
พี่มิกต้องรีบกินหรือเปล่าเขาจำกัดเวลาหรือเปล่านี่
ไม่ต้องรีบกินไม่งั้นจะชวนมาจัดวันเกิดทำไม
หรอ ว้าย
ยาวๆเจ๊
ยาวเลยหรองั้นก็ขอแซลมอนสักหนึ่งเถอะ
เออ
อืม
อืมอร่อยมาก
หอยเชลล์อร่อย
ดูปลาหมึกโอ้ย
พี่ฟ้าอุดยั่วมากปูดูดิกล้องจับไม่ทันแล้วนะตอนเนี้ย
ใหญ่มากเจ๊
กูสงสารกล้องมากวันนี้
อืม
อะไรอื่นเขาน้องสาวโอ้ ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ
เวอร์มาก
ชิมให้ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนมากร้อนมากพอเขาทำแบบน่ากินทุกอันมากเลยนะจะบอกว่าคุ้มมาก
ผักสด
อ่ะ
คุ้มจริง เนี่ยแค่ปูแค่กุ้งสองอันก็คุ้มละ
นี่
ปลาเก๋าลวกจิ้มจากพี่มิกอาหารเบา
อาหารหลากหลายคุณไปป้ามีมาเก่าเข้ามาอีก
พอแล้วลูก
อาเซียนร่วมใจ
กูว่ามันไม่ใช่หกร้อยแล้วมิก
มุกว่าเรากินไม่หมดอ่ะเขาปรับเกินหกร้อย
คือ
ๆถ้าปรับเกินค่าหวย
อืมดูมุมมาไปปะ
ไม่มุมพี่เจ ปกตินี่นะคะปลาเก๋า
น้องย่าชอบปลาใช่ไหมล่ะ
อร่อยพี่อร่อยนะ
อุ้ย
อืมผักอร่อยมีแค่หอยเชลล์นั้นน่ากินมากเลย
หอยเชลล์น่ากินมากต
มึงเหมือันวันสิ้นโลกนรกแตกอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
ง เหมือนกินไปเหอะพรุ่งนี้ไม่มีกินแล้ว
ชอบมากเลยอ่ะ
คุ้มค่าไหมล่ะเจ๊
นี่ของอุ้มค่ะ
ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเวลาแบบว่ามาคิดว่าแถวเนี้ยแพงมาตลอด
พวก
กินข้าวริมแม่น้ำอะไรเงี้ยสมัยมหาลัยอ่ะเรียนจบอ่ะ
เออ ต่ำๆก็หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างนี้แล้วอ่ร่อยมากปูสดมากเจ๊
ใช
มันเยอะจนไม่รู้ว่าจะกินอะไรแล้วอ่ะเจ๊
หอยทอดนะคะ
ขอชูด้วยได้ปะ
วิ
อร่อยไหม
โคตร
อร่อยมากที่มันอร่อยนะ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้องย่าเจ๊ไม่รู้ว่าเจ๊จะกินอะไรแล้วมันเยอะแยะไปหมดกุ้งซอสมะขามนะคะ
เจ๊ขอแบบกล้าม
กูกินแซ่บเลยอ่ะ
น้องเมย์คือตอนนี้มันมีเทรนใน TikTok
ค่ะพี่สาว
อืม
เกี่ยวกับว่าเทรนกลับไปคบกับคนเก่าอันนี้พี่ไม่ได้แบบว่าโยงตัวพี่นะหมายถึงว่ามันชอบขึ้นจริงๆน้องเมย์คิดยังไงกับเทรนนี้
อ่าแล้ว ไม่มีความคิดเห็น
เพราะว่า
ไม่เคยได้คบกับใครหนูต้องตอบยังไงดี
แล้วพี่ พี่จะให้คุยกับพี่ฟ้า
อันนี้อาจจะเข้าทางพี่ฟ้าพี่ฟ้าคิดเห็นยังไงอ่ะ
เออมันเป็นเทรนใน
เออ
TikTok จริงๆ
มันเป็นเทรนด์ใน TikTok นะมันฮิตกัน Gen Z ทำ
มันจะมีนี่เลย how to ทำยังไงให้คนเก่ากลับมาเนาะ
เออ
ของเก่าก็เหมือนอ่านหนังสือเล่มเก่าป้ากูก็ไม่กลับไปอยู่แล้วตัวอย่างมีเห็นอ่ะถูกปะล่ะ
แล้วจะทักไปไหมจะทักแชทไปเปล่า
ไม่มี
แล้วไอ้นี่ทักไปทำไมอ่ะ
ไม่มี ก็เหมือนอ่านหนังสือเล่มเก่าป้ากูก็ไม่กลับไปกูไม่กลับไปกูไม่กลับไป
ฟ้าฟังแม่นะลูก
อะไร
คือถ้ามันทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ อยู่เฉยๆ
แล้วถ้าเขาเข้ามาเองล่ะถ้าขอโอกาสล่ะ ทำไง
ก็เราจะไปฟึดฟัดทำไมล่ะก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องมาขอโอกาสมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปเล่นลิ้นทำไมบางครั้งนะป้าตือเป็นแม่เราก็จริงเนี่ยไม่ต้องเชื่อทุกเรื่องหรอก
แต่ คือเออป้าต่อให้เหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวพี่ก็จะลองเสี่ยงดู
ก็ใช่ไงหนูสอนพี่ฟ้าไง
แล้วเปอร์เซ็นต์เดียวมันเป็นไปไม่ได้ไงย่า
อ้าวพี่ฟ้าอย่าดูถูกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
เฮ้ยไอ้เฮียหนักโคตรหนักแน่นเลยอ่ะโคตรเลิศไอเฮียทุกทฤษฎีอ่ะมึงฟังนะคนที่เห็นว่ามีมิกเป็นไอดอลแต่คุณยังไม่เจอเมย่าคุณฟังดีๆนะคะถ้าคุณดูคลิปนี้ถ้าคุณอยู่ฝั่งมิกคุณอย่าเพิ่งดึงธงฝั่งมิกนะคะมันมีอยู่ทฤษฎีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่ง
แต่พี่
ยังไง
ฉันเลิกกับแฟน
เออ
แล้วมีคนคนหนึ่งชื่อว่าคุณฟิล์มทิฟา
อ่า
เอ อ
ทักมาหาฉันเรื่องราวมันเป็นยังไงลูกทำไมถึงเลิกกันฉันก็บอกว่าเออมันก็ประมาณนี้แหละแม่นู่นนี่นั่นฟิล์มทิฟฟ้าให้ผลว่าค่อยๆคิดกัน
เออ
ฟังแม่นะลูกผัวแม่มันเลิกกับแม่ไปหาผู้หญิงไปซื้อคนนู้นไปทำกับแม่อย่างนี้ขับรถชนแม่เป็นร้อยครั้งแม่ไม่เคยปล่อยมันไปไหนแม่จะอยู่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกับมันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจำไว้
อืม เออ
เมย่าหันมามองกูอย่างนี้ปึ้งใช่ แม่เป็นหนูหนูก็จะทำแบบนั้นหนูก็จะไม่ปล่อย
เราหนักแน่นไงพี่ฟ้าอย่าดูถูกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะถูกไหมล่ะพี่โมแต่หนูไม่น่าจะถึงสองล้านเหมือนพี่
ไม่พี่เจ็บแล้วจำคือคนไงแต่ถ้าเจ็บแล้วจน
จนจริง จนจริงก็เซไปเลยอ่ะ
พอมาวันนั้นปุ๊บเพิ่มเมย่าจากนอนเศร้าๆอยู่ปุ๊บพึบขึ้นมาเพิ่มใช่ปุ๊บหันมาเลยหาพวกเลยหันบอกพี่ฟ้าให้อีฟ้าลุกขึ้นสู้โดยการบอกว่าพี่มิกรู้ไหม พี่ฟ้าชอบพิมพ์ไปหาแฟนเก่าแล้วก็กด unsend ว่าคิดถึงแล้วกด unsend หาพวกเลยเปิ้งกูหันไปอีฟ้าทำอย่างนี้ได้ไงเจ๊หนูเมามันก็มีบ้างอ้าวเริ่มมีพวกแล้วกูอ้าวทำไมเพื่อนเพื่อนหักหลังกูอย่างนี้ในขณะที่กูอุตส่าห์ก่อวอร์ดว่าเฮ้ยทุกคน
เออ
เราต้องรวมกำลังเพื่อนหญิงพลังหญิง
เออ
เออ
พวกเราต้องสู้ปึ้ง
เออ
หักหลังกันต่อไปปุ๊บทีอีฟุกล่ะกูบอกเฮ้ยคืออะไรมีคลิปเสียงออกมามันทำไมเราไม่กลับมาคบกันอ้าว
ไปอีกหนึ่ง
กูโดนแทงอีกข้างหลังอีกคนนึงแล้ว
เออ
คืออะไร
อีมิกบอกว่าการกลับไปหาคนเก่าคือคนแพ้ย่ามองคำนี้ว่าอะไร
ไม่จริงหนูยังไม่เชื่อเอาจริงๆนะ
ฟังนะในวันนั้นที่กอดคอทิ้งกันมีคนคนหนึ่งส่งดอกไม้มาให้กูใครที่เอาดอกไม้นั้นไปกระทืบ
ฟ้าดาค่ะ
อ้าวเพื่อนหญิงพลังหญิง
เออ
ในขณะที่คนของพวกมึงไม่เคยมาเลย
เข้าใจก็
นิสัยคนเราไม่เหมือนกัน
เออ
คืออะไรรู้ปะพี่มิกไปออกหลายรายการมากพยายามพูดถึงเรื่องความรักโน้นแบบนี้เราต้อง move on แบบโน้นแบบนี้แบบนั้นหล่อนเป็นคนนอกหล่อนเป็นใครขนาดตัวติดกับเขาฉันยังไม่ฟังเลย แล้วหล่อนเป็นใครหล่อนต้องฟัง
เออ
อีเมกินข้อเสนอให้เท่าไหร่
สามหมื่นรวมๆ
เอาไหม
ไม่เอา
ถ้าจะพูดทฤษฎีอาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆคู่
อืม
ทฤษฎีนี้มันเลวมากเลยนะ
อะไร
ยังไง
แอบกินผัวเก่าเพื่อน
ถ้าเรื่องของปิดจรรยาบรรณไม่เอาเลย
เนี่ยแล้วคือสิ่งที่พวกมันทำกันแล้วเมียคุยให้ทุกคนพยายามประติดประต่อแล้วกลับไปคบกันตอนนี้
กูแอบกินผู้ชายเก่าอีนารา
ทฤษฎีหักคอเหรอ
เห็นไหมล่ะ ทฤษฎีหักคอ
ทฤษฎีหาขอให้เพลง
อันนี้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
แต่ไม่ใช่ที่คนที่มันรักหรอกแต่เป็นที่คนที่มันคุยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อโอเคกินแฟนเก่านาราไม่นับเพราะไม่รู้ว่าใครบ้าง
มันเยอะมาก
อ๋อนั่นแหละใครจะกลับไปคบกับใครก็เรื่องของแม่มึงเหอะ
เออ
แต่เราก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
ว่า
อยู่ที่เดิมไม่ไปไหน
อยู่ตรงนี้เพื่อรอ
นี่เพื่อรอแต่เธอ
ต่อให้พี่
แต่ถ้าใครอยากมากับแฟนเก่าหรือจะมากับแฟนใหม่หรือจะมากับแฟน
เออ
เออ
ใครหรือจะมากับใครก็ได้นะคะก็มาได้นะคะที่ Bangkok Wonderland
ริมทะเลแบบยั่วๆแล้วก็อาหารทะเลเยอะมาก
แม่น้ำค่ะ
ริมแม่น้ำ
แม่น้ำ แม่น้ำไม่ใช่ทะเล
ฟิลโลดเอสทีก็
ไม่มีแฟนพามาเลยอ่ะ
มากับเพื่อนก็ได้
จ้างเลยโฮสพามาได้ไหม
ไปไหนได้
ว้า
Happy birthday ค่
ว
ให้วันแดงพี่โ
ะ
พี่มิ
ม
Happy
กว้าวว้าวมาก
birthday นะคะ
Thank you my friend ว้า
ปังปังแต่
ว
ชอบไหมกับร้าน Bangkok Wonderland วันนี้
ชอบมากพี่มิกอาหารทะเลริมน้ำแบบเนี้ยมันเหมาะนะเว้ยกับการฉลองวันเกิดหรือว่าทุกเทศกาลพาครอบครัวมาทานก็อร่อยพี่มิกา
ใช่
อาหารสดทุกอย่างรสทุกอย่างถ้าเรากินทะเลอ่ะเราต้องกินให้มันสะใจถูกไหมคะ
เจิง
ใช่คือจะบอกว่าอาหาร
โธ
เออ
ครบมากไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารจีนนะอาหารญี่ปุ่นมีครบเลยใครที่เอารถมาเองนะคะก็มีที่จอดรถเพียงพอแน่นอนค่ะ
มีครบ เออ
สำหรับใครที่ไม่มีรถนะคะก็มา บี ที เอส ได้นะคะลงสถานีกรุงธนค่ะ
ร้านมาง่ายมากนะคะเจริญนครสาม สิบเก้า ค่ะ สุดซอยค่ะโอ้
วายมาง่ายจริงๆครับ
ที่จอดรถเยอะมาก
ดิ่งเข้ามาเลยเออพี่มิก
ใช่และที่สำคัญนะคะ ไม่จับเวลา
มีละ
ขมวดได้ยาวๆเลย
มัน work ตรงไม่จับเวลานี่แหละคือทานได้ตลอดไงกระเทยกระเทยกินเยอะก็มาซีลุยซีขนมจีนอร่อยมากน่าแอมมากเลยอ่ะ
เอาอีกไหมล่ะ
มาทานกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้น่าจะฮิตน่าดู
ใช่ค่ะ ถูกต้องคุณแม่
ก็ยังไงวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้ช่องเฉลิมศรีด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้พวกเราต้องลาไปแล้วนะคะ ยังไงคลิปหน้าเราจะพาไปกินที่ไหน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย
Happy
บ๊ายบาย
เด
Day to you ทุกคนค่ะ
birthday to you.
ถ้าใครมาถึงแล้วนะคะ ไปรับ wristband นะคะ ที่มีเบอร์โต๊ะ เวลาเราไปสั่งอาหารนะคะ เขาจะได้มาเสิร์ฟเราถูกค่ะทุกคนลดลด